ด่วน ลินการ์ดมีข่าวกับสโมสรเกาหลีใต้ สวัสดีทุกท่านด้วยกันนะครับ วันนี้มาโกะอยู่กับรายการไปเรื่อยฟุตบอลนะครับ วันนี้จะมีข่าวเป็นทางด้านของลินการ์ดนะครับ สกายสปอร์ตสื่อเจ้าดังของอังกฤษ รายงานว่าเจสซี่ ลินการ์ดจ่อที่จะได้รับสัญญาใหม่กับ FC สโมสรดังของเกาหลีใต้นะครับ แข้งวัย 31 ปีกลายเป็นนักเตะที่ไร้สังกัดนับตั้งแต่แยกทางกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะ ซัมเมอร์ที่แล้ว โดยกองหน้านี้มีข่าวเชื่อมโยงกับพอร์นเลตทิมเบอร์นะครับผม แม้ว่าตลาดหน้าหนาวจะปิดไปแล้วนะครับ แต่ลินการ์ดยังสามารถย้ายทีมได้เนื่องจากเป็นแข้งไร้สังกัด โดยล่าสุดสื่อดังแดนผู้ดีเผยว่า อดีตมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตกลงสัญญา 2 ปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีกับ FC โซลนะฮะ ลินการ์ดลงเล่นให้ฟอเรสต์ไป 20 เกมนะครับ ในเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ โดยทำได้ 2 ประตู ส่วนก่อนหน้านี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับกับเวสต์แฮมนะฮะ โดยการทำ 9 ประตูจาก 16 เกมนะครับ ความสำเร็จของเจ้าตัวนี้เกิดขึ้นสมัยอยู่กับแมนยูนะครับ โดยลงเล่นไป 232 เกมนะครับ คว้าแชมป์ไป มีแชมป์ยูโรปาลีก คาราบาวคัพ และก็ FA คัพนะครับ กับสโมสรพร้อมทีมติดทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับ 32 เกมนะครับ แต่หนล่าสุดต้องย้อนกลับไปที่ปี 2021 เลยนะฮะ ถือว่านานเลยนะครับ เจสซี่ ลินการ์ด แล้วเขาจะไปอยู่กับทีมไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเขาอาจจะย้ายไปทีมในเกาหลีใต้ได้นะครับผม เราติดตามกันได้นะฮะ